ในลูกโบลิ่งนั้นมีหัวคนอยู่ ผ่านอุโมงค์โบลิ่งออกมาเลือดยังกระจายอยู่ เบนยื่นมือไปจับลูกโบลิ่ง โอ้พระเจ้านั่นอะไรเนี่ย เบนตกใจและตัวแข็งทื่อ ได้รับรายงาน ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุแล้ว ตามที่ผู้หญิงที่ตกใจเล่าไว้ว่า หัวเป็นของแฟนเธอ ชื่อของผู้ตายคือโบเฮ ทั้งสองทำงานที่คลับโบลิ่งนี้ ตั้งแต่หัวตกออกจากช่องกลับมา มันถูกใส่มาจากด้านหลัง อาจจะมีส่วนที่เหลือของหัวล้านอยู่ที่นั่น ชายผู้ตรวจศพได้มาที่ด้านหลังช่องกลับมา พบเลือดที่ลำเลียง โดยพื้นฐานแล้วสรุปได้ว่า นี่คือที่ที่โยนหัวทิ้งไว้ มีถุงอยู่ข้างๆ เจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์คว่ำถุงดูและตรวจสอบ ปรากฏว่าพบคราบเลือดอยู่ข้างใน บรรจุหัวใส่กระดาษ เอ สี่ นำส่งห้องแลบเพื่อชันสูตรศพปรากฏว่า คอของศีรษะถูกตัดอย่างยุ่งเหยิงเหมือนถูกมัดไปมามาหลายรอบ ตามรอยเลือด มันแน่นอนว่าโดนเลื่อยตัดหลังจากตายแล้ว วิธีการนี้ง่ายมาก นอกจากนี้ โพรงจมูกของคนหัวล้านยังคงอยู่ พบเนื้อเยื่อปอดบางส่วนภายใน ทำไมมันถึงปรากฏในจมูก เป็นเพราะกระสุนที่ยิงเข้าปอดของเหยื่อ เนื้อสัตว์ตามกระแสลมหรือที่เข้าไปในช่อง นี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการเสียชีวิต ตัวแทนที่อยู่ฝั่งนั้นกำลังอยู่ที่ลานจอดรถของคลับโบลิน พบรถของเหยื่อ เมื่อเปิดฝากระโปรงรถออกมา มีเท้าหนึ่งอยู่ที่นั่น นี่อาจเป็นหนึ่งในสี่ขาของเหยื่อหรือไม่ แต่จู่ๆเท้านั้นก็เริ่มขยับ คนที่ง่วงนอนลุกขึ้น ปรากฏว่าเป็นชายเร่ร่อน เพราะไม่มีบ้าน เขาจึงต้องใช้ชีวิตในรถของตัวเองชั่วคราว ทุกช่องทางมีการบันทึกจากกล้อง เจ้าหน้าที่นิติเวชสามารถเก็บภาพได้ ภาพเหล่านั้นแสดงให้เห็น ตอนที่โคลีเพิ่งขว้างลูกบอลเสร็จ หัวหลุดออกมา หนุ่มนักนิติวิทยาศาสตร์ยังอยู่ในภาพเมื่อวันก่อน เจอหน้าคนที่คุ้นเคย นี่ไม่ใช่คนไร้บ้านเหรอ อุโมงค์เบอร์ลินในบันทึกการสื่อสารจู่ๆก็มีหัวหนึ่ง ทางผ่านรูเจาะ ม้วนผ่านช่องทางสื่อสาร หลังจากเร่งความเร็ว สุดท้ายก็กลิ้งออกมาข้างนอก จากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่า มีคนจรจัดคนหนึ่งปรากฏตัวอยู่ด้านหลังเลนกลับรถ เจ้าหน้าที่ไปยังสถานที่ที่คนจรจัดคนนั้นทำงาน ตำรวจนำคนจรจัดไปส่งที่เจ้าของสถานที่ก่อน จากนั้นก็พบอุปกรณ์ใกล้เคียง พบอาวุธปืน หลังจากตรวจสอบและทดสอบแล้ว มันแน่ใจว่าเป็นเลือดมนุษย์ บนพื้นยังมีรอยเลือดบางส่วน นักสืบติดตามรอยเลือดจนถึงคลังเก็บ พบรอยเลือดที่ถูกกระสุนยิงออกไปในมุมหนึ่ง หัวกระสุน ขนาด เก้า มิลลิเมตร ก็พบอยู่บนตัวผู้ต้องสงสัย ดูเหมือนว่าจะเป็นที่เกิดเหตุของการฆ่าหมู่ครั้งนี้ นอกจากนี้ยังมีรอยขีดบนพื้นจากการลากกล่อง หลังรอยขีดข่วน ชายหนุ่มได้กลิ่นเน่าเหม็น กลิ่นเน่าเหม็นลอยออกมาจากกล่องไม้ที่อยู่ข้างหน้า ชายหนุ่มเปิดกล่องออกและตรวจสอบ ศพไม่มีหัวของวัวเต็มไปด้วยแมลงปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขา เมื่อเห็นหลักฐานที่ชัดเจนเช่นนี้ ชายไร้บ้านรีบอธิบาย เหตุผลที่เขาอยู่ที่นั่น เพราะอยากช่วยให้คนตายได้กงสักครั้ง คนตายต้องแข่งกับคนอื่นเมื่อวานนี้ เขาสัญญาว่าลูกบอลแต่ละลูกที่ล้มจะได้สิบ ดอลลาร์ วันนั้นเขาได้เงินเยอะมาก แต่ต้องเผชิญกับข้อหาฆาตกรรม เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดจริงๆ ตอนที่หัวหลุดออกมา ฉันกำลังดูการแข่งขันอยู่ข้างถนน ทำไมถึงมีเวลาทำผิดล่ะ ตามบันทึกคดี หลังจากที่ผู้เล่นโยนลูกบอลลูกสุดท้าย หัวนั้นก็ปรากฏขึ้น ทั้งหมดมีเวลา สิบแปด วินาที ไม่ใช่คนไร้บ้านคนนั้นเหรอ เขาวิ่งกลับไปที่ห้องโถงหลังจากโยนหัวทิ้งไป ตัวแทนกลับไปที่คลับโบลิ่งและทำการทดลอง ฟื้นฟูสถานที่เกิดเหตุเมื่ออาชญากรรมเกิดขึ้น โยนหัวปลอมและอุโมงค์หมุนวน และวิ่งกลับไปยังห้องประชุมอย่างรวดเร็ว ทั้งกระบวนการลงไป ใช้เวลาเพียง สาม วินาที ดูเหมือนว่าผู้ชายไร้บ้านมักจะมีความสามารถในการก่ออาชญากรรม แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดหลังจากนั้นแสดงให้เห็นว่า ในขณะที่หัวปลอมตกออกมา ชายไร้บ้านคนนี้ไม่เคยย้ายไปไหนเลย ทุกที่มีเพียงเงาของคนที่กำลังทุลักทุเลเดินไป เธอเป็นแฟนสาวของผู้เสียชีวิต พบศพชายที่ไม่มีหัวในกล่อง และแฟนของเขาก็เป็นผู้ต้องสงสัยที่ร้ายแรง อย่างจริงจัง เผชิญหน้ากับหลักฐาน แฟนสาวอธิบายว่าในตอนนั้นเธอกำลังมีเรื่องด่วน ฉันแค่รีบไปห้องน้ำเท่านั้นเอง แต่พวกนักสืบกลับอยู่ที่บ้านของเธอ และพวกเขาก็พบกระเป๋าแบรนด์เนมใบหนึ่ง กระเป๋าใบนี้มีมูลค่ามาก เป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนชอบ พนักงานในคลับโบลิ่งทำไมถึงสามารถซื้อของแบบนั้นได้ และกระเป๋าก็ถูกขีดข่วนด้วยมีดเล่มหนึ่ง ตอนนี้แฟนสาวในที่สุดก็พูดความจริงออกมา กระเป๋านั้นเธอได้รับจากเคอร์ลี ในช่วงนี้ เคอร์ลี เขามักจะไปที่คลับเพื่อฝึกซ้อมและแข่งขัน บองเป็นผู้ชนะที่มากที่สุดที่นั่น แค่นั้นแหละ ทั้งสองคนเดินไปเดินมาสบตากัน นักสืบพยายามวิเคราะห์ น่าจะเป็นหนุ่มสาวสองคนแอบคบกันแล้วถูกผู้เสียหายจับได้ กระเป๋าแบรนด์เนมถูกไฟไม่เป็นรอยอาจจะเป็น เพราะความโกรธแค้นของคาร์ลี่ที่ฆ่าผู้เสียหาย นอกจากนี้ เขาเป็นคนเดียวในชมรม ที่ลงทะเบียนเป็นเจ้าของปืนพกขนาด เก้า มิลลิเมตร คาร์ลี่สารภาพเรื่องนี้ เขาหลังจากรู้ถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนั้น เขาก็ยอมแพ้แล้ว แต่เพราะผู้หญิงคนนั้นไม่ยอมแพ้ บอกว่าเธออยากอยู่ข้างเขา บางทีอาจเป็นเธอที่ลงมือเคลียร์ทางให้ก็ได้ ถึงแม้จะไม่มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือ แต่การตายของชายหัวล้านคงเกี่ยวข้องกับทั้งสองคน แม้ว่าจะเป็นแฟนของเหยื่อที่ทำก็ตาม เธอไม่สามารถทำสิ่งนั้นคนเดียวได้ ทำการกระทำอย่างการตัดหัว การโยนศพ การผ่าศพต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลากกล่องไปทั่วลานจอดรถ ต้องรู้ว่าเหยื่อสูง หนึ่งจุดแปด เมตร เป็นชายร่างใหญ่หนัก สามร้อย ปอนด์ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้าวของของเคยทั้งหมดแล้ว แต่ไม่พบอะไรเลย สุดท้ายที่รูนิ้วของลูกโบลิ่งของเขา พบคราบเลือดเล็กน้อย หลังจากเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ แล้ว คราบเลือดเหล่านั้นเป็นของศีรษะผู้เสียชีวิต เลือดแข็งตัวแล้วตอนที่ศีรษะตกลงมา ดังนั้นไม่สามารถถูกยิงเข้าไปในลูกลางนิ้วได้ ความเป็นไปได้เดียวคือเคยจริงๆ มีรอยเลือดจากหัวล้านติดอยู่ระหว่างเล็บมือ ในคลับโบลิ่ง ที่ซีและมืออาชีพได้แชมป์อีกครั้ง นี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาได้แชมป์ในชีวิต เคอร์ลี่ถูกจับแล้ว แฟนสาวของเขาก็ยอมรับผิด ที่แท้เหยื่อรู้ว่าถูกแฟนสาวหักหลัง จึงถือปืนขู่ให้คาร์ลี่เลิกยุ่งกับแฟนสาวของเขา แต่กลับถูกคาร์ลี่ทำร้ายตอบโต้ จากนั้นทั้งคู่ก็ยัดศพหัวล้านลงในกล่องไม้ คาร์ลี่ขอเลิกคบ และขู่ไม่ให้บอกใครและอย่าได้ยุ่งเกี่ยวกันอีก หญิงสาวไม่ยอม จึงจัดการหัวของเขาซะ ให้เขาประหลาดใจในการแข่งขันนั้น สุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็รู้สึกผิดกับการกระทำของตนเอง ทั้งคู่ถูกกฎหมายลงโทษ ถ้าไม่รักกันแล้วก็เลิกกันดีกว่า